ผมจะพาไปชมทุ่งนะครับขับรถเล่นชมทุ่งวันนี้ผมก็ใช้ถ่ายประจำอยู่แล้วนะฮะ สวัสดีครับผมวันนี้เรามาพบกับผมนะครับผมช่อง TonyStylist นะวันนี้ก็ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับช่วงนี้อยู่บ้านในเบื่อมากเลยนะช่วงนี้จะเป็นช่วงโควิดนะครับผมช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเลยนะครับอุทยานแห่งชาตินี่ปิดผมนี่คิดถึงภูเขาต้นไม้ใจจะขาดนะ เพราะวันนี้ไม่มีอะไรนะครับแต่วันนี้พาไปขี่รถเล่นกันนะครับผมแถวบ้านนะ ไอเรื่อง social distancing นี่ไม่ต้องห่วงนะครับผมเพราะว่าเราไปคนเดียวแล้วผมไม่ไปยุ่งกับใครอยู่แล้ว
Okay.
ช่วงนี้อยากอยากบิดรถนะอยากบิดรถ แต่ช่วงนี้เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับวันนี้ก็ ทีหกโมงแล้ว วันนี้ผมเราก็ออกมาช้าไปหน่อยนะ ผมจะพาไปชมทุ่งนะครับขับรถเล่นชมทุ่งที่สามเรือนนะผม ตำบลสามเรือนอยุธยานะ เจอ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  เราจะเลี้ยวข้างหน้านะครับจะมีซอยข้างหน้า อันนี้อารมณ์มันก็จะแบบว่าบรรยากาศเหมือนอยู่แถวบ้านนอกอ้าวเฮียคันนี้แม่งเลี้ยวตามไม่ใช่ดิเราเลี้ยวตามเขาเนี่ย บรรยากาศก็จะออกนะแบบบ้านนอกบ้านนอกนะครับ ทุ่งนา ผมดูแล้วคิดถึงบ้านตานะผมอันนี้บ้านตาบ้านยายผมอยู่ที่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะครับ เราต้องแซงแล้วขออนุญาตแซงครับโอ้เขาเลี้ยวพอดีเลยแจ๋ว ไปดูบรรยากาศโอ้ใจเย็น บรรยากาศนะครับผม ตำบลสามเรือน เฮ้ยบ้านสามเรือนเหรอ เอ้ยมันตำบลหรือว่ามันหมู่บ้านวะ ผมก็ลืมแล้วครับ เดี๋ยวก็อยู่แถวบ้านผมแล้วผมไม่ไกลมาก เราจะไม่เล่นโค้งนะผมแถวนี้มันอยู่ในชนบทเนาะอันตราย เราจะต้อง safe safe ไว้ก่อนครับปลอดภัยไว้ก่อน
Okay.
เฮ้ยหมา โอ้ลมลมเย็นสบายแล้วครับผมฝนเพิ่งหยุดนี่เย็นมากเลยครับ ลมพัดเย็น ในกลิ่นกลิ่นเขาเรียกว่าไง กลิ่นดินนะกลิ่นดินกลิ่นฝนยังไม่ใหม่อยู่ครับโอ้โห รู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติเหลือเกิน ไอ้กล้อง GoPro เนี่ยเราก็ทำการติดไมค์แล้วนะผม เรามีเราซื้อตัวแปลงไมค์มาแล้วแล้วก็ ติดไมค์เอ้ยอะไรเนี่ยวัว เราก็ติดไมค์เข้าไปในหมวกแล้วนะครับผม เราก็จะทำการพูดคุยกับเพื่อนๆได้แล้วนะ แล้วมันก็จะแบบว่าขับไปครับคุยไปบ่นไปครับสะบัดไปด่าไปนะครับ <laughs> ได้หมดเลย อ่ะ ขับรถเล่นดีกว่าโอ้โห ไอ้เชี่ย ครับบรรยากาศทุ่งนา แต่ผมอยากไปเขาแล้วคิดถึงเขาเหลือเกินเลย เราจะเลี้ยวทางขวานี้นะครับผม มีรถไหมเอ่ยดูรถหลังก่อนอืดโอเค ก็จะเป็น ถนนเล็กๆจะมีคนมาวิ่งนะครับผมออกกำลังกายด้วย เราถ่ายรูปตรงไหนดีครับเนี่ย นี่เป็นตรงหนองบึงนี่สวยดี เดี๋ยววนรถเลยครับผม นี่วันนี้เรามากับกล้องตัวนี้นะครับผม มากับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ วันนี้ผมก็ใช้ถ่ายประจำอยู่แล้วนะฮะ วันนี้เป็นติดเป็นเลนส์ สามห้านะครับผม ไปครับไปต่อดีกว่าโอ้ย มันไม่น่าเข้ามาเลย ดินเต็มเลยครับผม เละเละ ฝนเพิ่งหยุดใหม่ๆครับ ไปหาอีกสักจุดถ่ายรูปเลยครับตอนนี้ก็เริ่มเริ่มมืดแล้ว โอ้โห หินแม่งดีดกระเด็นปกขับขับขับเลย โอ้ตรงนี้ก็มีบ้านคนด้วยนะครับ อุ้ยอันนี้ สระไปเขาเรียกว่าไงนะสระบัวเหรอ ตรงนี้สวยตรงนี้สวย โอ้เดี๋ยวมีแก๊งแก๊งอะไรเนี่ย ซี บี บรรยากาศชิลครับโหบรรยากาศได้อย่างชิลเลย
Okay.
วนรถดีกว่า ถ่ายรูปถ่ายรูป ไปเราไปกันดีกว่าครับผม ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับ อืม ชอบครับชอบชอบบรรยากาศแล้วมันชิล ชิลดีจริงๆเลย อะไรวะเนี่ย ก็เส้นนี้ก็ไม่เหมาะกับเล่นโค้งนะครับเพราะว่ามีคนมาวิ่งเนาะเราก็ให้ให้เกียรติคนวิ่งดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายเนาะ
Okay.
ไม่มีไม่รู้จะไปไหนครับกลับบ้านดีกว่า <laughs> โอ้ย เราก็มาถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับผม เรามาแค่นี้แหละ มาแค่เขาเรียกว่าให้หายเสี้ยนคันเร่งนะครับผมขอแค่ได้ขี่อ่ะ โอ้โหโอ้ยหมาหมาหมา นี่ก็ชนบทนะครับผม ชักว่าเราก็จะมาโผล่เส้นนี้นะครับผม เส้นในตอนต้นคลิปนะครับ เราก็กลับบ้านแล้วตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมเรากำลังกลับบ้านนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผมด้วยนะครับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปขี่รถเล่นที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวติดตามไว้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม ติดเอ่อกด sub ให้ผมด้วยนะครับก็คอมเมนต์คอมเมนต์กันได้นะไม่ไม่ได้ว่านะครับผมคอมเมนต์ติชมได้นะครับผม ก็ไปแล้วครับผมขอบคุณมากครับ